นี่เลย
อืม
กันนี่ยังไม่อย่างนี้ยังไม่ได้ขัดนะเดี๋ยวเดี๋ยว
ครับครับ
ยางยางเดี๋ยวต้องขัดอีกที
เขาจะขัด อ่า
เพราะว่าโป๊
นี่นะครับ
เพราะมัน
ชอบชอบ
ส่วนเว้าส่วนอะไรเนี่ยมันเป็นธรรมชาติอยู่แล้ว
มันมันเว้าธรรมชาติ
อ่า
อืมเป็นธรรมชาติอยู่แล้ว
แล้วปัดให้เนียนไปเลย
ปัดให้เนียนโจ๊ะไปเลย
อ่า
เออ โอ้โห
ก็นี่พอพอพอใส่พักเท้าไอ้ที่เหยียบไปก็
สวยนะเนี่ย อ่าอ่า
ก็คือ ย้อมสีได้เลยครับ
อืม
ทาสีก็เกียม สองสามสามทีก็คือ เกียมส่งได้เลย
โจ๊ะเลย จำส่งได้เลย
ครับ
อ่ะตัวนี้นะครับเผื่อท่านไหนชอบนะครับหนาสามนิ้วเลยนะหนา มาตรฐานเลยนะครับผมยกเนี่ยโอ้โหสามสี่คนจะไหวไหมเนี่ย
ยกไหวยังไม่แก่อยู่นะ
อันนี้มานั่งไอ้อันนี้อันนี้ขาพักเท้าเนาะ
พักเท้าพักเท้า
พักเท้าครับ
โอ้โหดูดิพักเท้าไม้ร้อยนะครับไม้อย่างดีเลย
อย่าดูอย่าดูข้างนี้ไม่ได้
อืมอืมอืม
เดี๋ยวข้างนี้ให้แต่งเสร็จเดี๋ยวให้ดู
อ่าโอเคได้ครับได้ครับ
อ่าเพราะว่าโป๊อยู่
อ่ากำลังโป๊อยู่
มันเป็นมาก
เพราะว่ามันไม้ธรรมชาตินะมันก็ต้องมีแตกมีมีตำหนิบ้างนะครับผมแต่เราเก็บรายละเอียดให้จุแน่นอนนะครับผม
ก็รู้ด้วย